สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาปะกับพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคเหนือประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาของตะวานี้ก่อนนะเจ้า โดยตะวานี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่ โดยรายงานฝนสูงสุด วัดได้ แปดจุดสาม มิลลิเมตร ที่อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า สำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวานี้เจ้า วัดได้ สามสิบห้าจุดสี่ องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมือง จังหวัดน่านเจ้า ต่อไปเรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ยะฮือมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกเจ้า ลักษณะจะอีนะเจ้าจะยังภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้เจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้านะเจ้า ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากจะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเจียงใหม่นะเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สำหรับภาคตอนล่างนะเจ้า ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่เช่นกันเจ้า ส่วนมากจากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์เจ้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้นะเจ้า ภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ และระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนไว้ตวยนะเจ้า หากมีข้อซักถามหรือสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะเจ้า หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน